สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Maprang Noi รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็มีปากกานะคะสำหรับเลคเชอร์นะคะ คนที่เขียนเยอะๆอะไรอย่างนี้ ดีมากๆเลย แล้วก็มีสีทั้งหมด สิบ สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน ฟึ้ม นี่ไง เป็นรุ่นใหม่นะคะของยี่ห้อ Stabilo นะคะ ซึ่งทำออกมาเป็นปากกาลูกผสมนะคะ ก็คือเป็นปากกาเจลลูกลื่น ลูกลื่นเจลพิเศษมากๆเลย ก็คือหัวจะเป็นเหมือนลูกลื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าหมึกเวลาออกมาแล้วเหมือนแบบเป็นหมึกเจล ซึ่งแบบว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ซึ่งออกมา สิบ สีเนี่ย สีตามด้ามแบบนี้เลยนะคะ นอกจากหัวจะเป็นสีตามด้ามแล้วนะคะ ยังมีนี่ปอกสีก็ตามด้ามด้วยนะคะ ซึ่งแบบทำออกมาได้แบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวปอกตรงเนี้ยเป็นยางนะคะ จับถนัดมือมากๆเลย แล้วก็เวลาจับเขียนนานๆก็จะไม่เจ็บมือด้วย โดยก็มีอันนี้นะคะ เป็นคลิปเนี่ยสำหรับนี่ หนีบแบบนี้ นี่หนีบแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีออกมาสวยมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาดหัวอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่เป็นรุ่น Point Visco นะคะ โอเค เดี๋ยวมะปรางจะมาเทสสีให้ดูกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เรามาดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ มะปรางจะเลือกสีส้มละกันนะคะ เมื่อกี้ลองเขียนสีชมพูไปแล้วนะคะ หลังนี้มะปรางจะมาลองเขียนสีส้มให้ดูในกระดาษ แปดสิบ แกรมนะคะ โอเค ฟุบฟุบฟุบ เขียนลื่นมากๆนะคะ ตัวนี้เจ๋งมากๆเลย ฟุบ นี่ แล้วก็สามารถวาดรูปแล้วก็ลงสีได้นิดนึง ชึบชึบ นี่นะคะ แล้วก็มาลองดูกันว่าซึมไหมนี่ก็คือไม่ซึมนะคะ ถ้าในกระดาษ แปดสิบ แกรมถือว่าทำได้ดีนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่ามะปรางเนี่ยลองเทส แล้วก็สีทุกสีนะคะ ลงไปในกระดาษ เจ็ดสิบ แกรมตัวนี้นะคะ ซึ่งผลออกมาว่าแอบซึมนิดนึง โอ้ ซึมไม่นิดนะคะ ซึมเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเลคเชอร์แบบนี้ เอาไปเขียนน่ะ จะไม่มีปัญหาเลยเห็นไหม ไม่ซึมเลย แต่ว่าถ้าเอาไประบายสีอ่ะ ก็คืออาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ ในกระดาษ เจ็ดสิบ แกรม แต่ว่าถ้า แปดสิบ แกรมเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะระบายก็ยังไม่ซึมมานะ ยังไม่เลอะลงมานะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ สำหรับการเขียนโดยเฉพาะนะคะ เลคเชอร์ต้องแบบสวยมากๆเลย คือสีมีตั้ง สิบ สีแล้วแบบสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ สีสดมากๆด้วยตัวนี้ ใครชอบเขียนนะคะ แนะนำมากๆนะคะ บอกเลย โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของมะปรางนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้ามะปรางจะเอาอะไรมารีวิว อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายอะ อ่ะอ่าดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆจากมะปรางก่อนใครนะคะ แต่ถ้าใครยังดูไม่จุใจกดคลิปอื่นๆของมะปรางได้เลยเตรียมไว้เพียบคลิกเลย